ใช้ลำโพงไหม อือฮึ โปรแกรมอะไร มันก็มีหลายโปรแกรมอยู่นะ โปรแกรม
ไอ้ลูก มัน drop จากไหนอะ ไอ้พวกไอ้เนี่ย
อะไรอะพี่
อ่า เกมเกมอะ
เกมมาไหนอะพี่
เกมสี เกมสีไข่ไข่อะ ไอ้สี เหลืองเขียวเขียวอ่อนๆอะ
เขียวอ่อนเหรอ Max SP ป่ะ
โดเรมอน
บูทอวดายอะ
โนบิตะ
บูทอวดายอะ
บูทโอเวอร์ไดแกมมาพี่
มัน drop จากไหนมัน drop จากตรงไหนอะ
แกมมาตรงที่เราไปวิ่งกันประจำไหมพี่ไอ
แต่ก็ยังไม่เคย
ตรง drop set นั่นแหละพี่ แกมมามันอยู่
ว่างๆกลับมาดู
ของเซต Panzio ไง
มัน drop ตัวไหนอะตัวบนบ้างหรือว่าตัวล่าง
ตัวข้างล่างพี่ตัวข้างล่าง ตัวข้างล่างอยู่ชิดชิดไอ้นี่เลยพี่
นึกออก
ปลายทางด่วนเลยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใต้ทางด่วนนะพี่ตรงสุด map เลยอะ
อ่า
อ่าแกมมา
มัน drop สีนั้นเลยเหรอ
อ๋อโหดู
drop พี่
พี่เห็นแต่มัน drop แต่แกม SSP
เห็นไหม
โอเวอร์ไดก็ drop พี่โอเวอร์ไดก็ drop
ไม่เคยได้ใช่ไหม
ได้ได้พี่ได้บ่อย
อันนี้มันเพิ่มความแรงด้วยใช่ไหม
ใช่บูโรไดเพิ่มความแรงพี่
ครับ
เพิ่มความแรง ตอน boost อะ ถ้าจำไม่ผิดนะ งามงาม
ต้องมัน พี่เคยบั๊กเครื่องติดอยู่อะแบบ
อย่าไปทำเลยนะโดนแบน มีคน
ใช่แต่พี่ถอดมันอะ
ถ้ามีคนแจ้งไปแม่งโดนแบนนั่นน่ะ
ไอ้พี่ดูในนั้นไม่คนวิ่ง300 390 400อะ
น่าจะบักเครื่องนะพี่400เพียวๆเลยแบบโอ้เกินไป
มันไม่ถึงอยู่แล้วไงรถไม่มีวิ่งถึงหรอก400อะ มีไหม
มีพี่ถามว่าถึงไหมผมว่าถึงได้นะเพราะว่า ไอ้พวกตีบวกเป็นพันน่ะ นั่นแหละ
เออมันขยันตีบวกแท้
แม็ก RPM เป็นพันก็เทียบเท่าแบบ โอ้โหเครื่อง2.9แล้วอ่ะ
อืม
สวัสดีครับคุณเพชรสวัสดีครับ สวัสดี
แจวูใจร้ายเสร็จสิ้น